สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ วันนี้พี่แจ็คก็มีลูกค้ามาทำสีผมนะคะ มาเติมโคนนะคะ ตามมาดูว่าเป็นใครนะคะ เดี๋ยวพี่แจ็คก็พาไปดู แอบไปดูเขานะคะ เขามาทำสีผม แต่ละแนนสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวฟีนิกซ์ทุกคนค่ะเพื่อนๆพี่แจ็คนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้น้องมาทำอะไร
มาเติมสีตรงโคนนิดนึงค่ะ เป็นคนแบบพี่แจ็คหนูเป็นโรคจิต
อืม
หนูจะเป็นคนไม่ชอบเลยอ่ะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมจะเป็นคนแบบไม่ชอบแบบ
อืม
ให้มันขึ้นแบบเยอะ อันนี้คือถือว่าเยอะแล้วหนูไม่รู้เราคิดไปเองหรือเปล่าอะคะพี่แจ็ค
เยอะแล้ว ใช่
ปกติอันนี้คนอื่นเขาเติมกันไหม
ไม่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  อันนี้คือทำให้สุขภาพผมดีนะคะ
เติมทำให้ผมมันแบบมีเขาเรียกว่ามีเม็ดสีใช่ไหมคะพี่แจ็ค
ใช่ใช่
ใช่แล้วอะค่ะนี่
ตามไปดูว่าน้องจะเติมโคนอ่ะ ใช้เวลานานหรือเปล่า หรือว่า เอ๊ะทำแล้วสีอะไร
ใช่ เอ้ยวันเกิดวันเกิดทำไมคะยังไงต้องเราต้อง พี อาร์ ไหมคะ
เออ ไม่เป็นไร ก็วันเกิดผ่านไปแล้ว
<laughs> อ๋ออ๋อโอเค ได้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าสีผมจะสวยขนาดไหนนะคะ
จ้า
อืม
เรียบร้อยแล้วจ้าสำหรับผมน้องแอร์นะคะ
ชอบชอบมากค่ะ คือทุกครั้งที่มาเติมสีผมเนี่ยมาฟีนิกซ์ตลอดเวลาย้ายสาขานู่นนี่นั่นแต่ว่าไว้ใจช่างฟีนิกซ์มากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่กรณ์นะคะ ดูสิฮะ
กินได้เลย
นอกจากผมสวยแล้วเซ็ตค่ะพี่แจ๊ค
น่า
คือแอร์ชอบตรงหัวโตเนี่ยนะคะหัวทุยๆ
ให้มันดูคนอื่น
ใช่ เพราะว่าปกติหัวแบนนะแล้วก็จะหนีบนิดนึง
ก้มนิดนึงลูกมาก้มนิดนึงค่ะ
ก้มก้มยังไงคะก้ม
ก้มให้เขาดู
ก้มงี้เลยคะ
อ่าโอเคได้ สีผมสวย
สวยไหมสวยไหม
ค่ะ
หมุนหลังๆให้ดูได้ไหมคะพี่แจ๊คโชว์โชว์งานนิดนึงนะคะ
เอาโชว์เลยโชว์
โอเค อย่างนี้ได้ไหมคะพี่แจ๊ค
อืมเลิศ
เป็นไงคะ
อ่ะฝากร้านเลยลูกป่ะ
ฝากด้วยนะคะสำหรับฟีนิกซ์ทุกสาขาเลยใช่ไหมคะพี่แจ๊คเลิศมากนะคะ
ค่ะ
ดูเจ้าของร้านสิคะ เออร่องนมโชว์นิดนึงค่ะ เอ้ย อยากเห็นของจริงต้องมานะคะที่ฟีนิกซ์สลับไปสลับมาใช่ไหมคะพี่แจ๊คคะ
<laughs> ใช่ค่ะอยู่ที่สยามซาลอนแล้วก็ Phoenix at One ค่ะ วันนี้น้องแอร์มาดูให้พี่กรณ์ดูแลทรงผมนะคะ
ใช่แล้ว คุณพี่กรณ์นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ